ครับ สวัสดีครับ วันนี้เกษตรท่องเที่ยวก็พามา หาบอนในป่านะครับ ก็จะลองไปตาม ห้วยหนองคลองบึงนะครับ ก็ ไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะเจออะไรบ้างนะครับ ตามเข้าไปเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ลำธารแล้วนะครับ เราจะลองเข้าไปสำรวจ ดูบอนดูนะครับว่าที่นี่มันมีบอนป่า ชนิดไหนบ้างนะครับ เราก็จะเดินเข้าไปสำรวจดูนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นบอน พื้นๆบอนบ้านๆนะครับ ใบก็อาจจะโดน ไวรัส ลงใบบ้างนะครับ ก็จะเป็นบอนที่เป็นโรคซะมากกว่านะครับ ที่เท่าที่เห็นนะฮะ เดี๋ยวลองเดินขึ้น ทวนกระแสน้ำขึ้นไปข้างบนดูนะครับ ว่า จะพบ จะเจออะไรกันไหมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้มากกว่าครับ เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปข้างบนดูนะครับ ว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ ครับก็มาจุดนี้ก็ยังมีอีกดงนึงครับ ก็ มีทั้งก้านดำ <laughs> ก้านดำข้างล่างเขียวนะหรือก้านเขียวเลยก็มี นะ เดี๋ยวลองเดินดูนะฮะว่ามีอะไรบ้าง ด้านบนนี้ก็มีนะฮะ ด้านบนนี้ก็มี ส่วนมากจะเจอบอนที่เป็นไวรัสมากกว่าครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน ตรงนี้ก็จะเป็นโขดหินฮะมีหิน ก้อนใหญ่ๆวางเรียงรายสลับไปมาก็สวยงามดีครับ ทำให้เกิดเสียงน้ำ ไหล ใหญ่มากครับ ตรงนู้นก็จะมีดงบอนอีกนิดนึงครับตรงนี้ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะครับว่าตรงนู้นมีอะไรกันบ้างครับ โอ้ กล้วยหักนะฮะ ก็มีไม่แน่ไม่แตกต่างกันครับ เป็นบอนที่ ทางนู้นก็มีอีกนิดนึงครับ เดี๋ยวขออนุญาตกระโดด เดี๋ยวขอขึ้นไปดูทางข้างบนอีกนิดนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ เราน่าจะต้องเดินขึ้นไปสูงกว่านี้อีกนิดนึง เผื่อจะเจออะไรบ้าง ตรงนี้ก็มีดงบอนฮะ โอเคครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นป่า เราก็ต้องใช้ เทคนิคการเดินลุยน้ำนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเจอกันข้างบน อีกชั้นแล้วกันครับ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมา ไกลพอสมควรแล้วนะครับ ก็ไม่เจอนะไม่เจอ อะไรที่ควรจะ ใช่ หรือว่าควรจะได้ <laughs> ไม่มีเลยนะครับ อันนี้ไปเลี้ยงดูเล่นๆที่บ้านน่าจะสวย ก็ไม่เจอ ครับ ก็ เดี๋ยว พรุ่งนี้กลับมาใหม่ สรุปแล้ววันนี้เราเดินมา <laughs> สำรวจแล้วนะครับ ไม่เจออะไรที่เราต้องการครับ ก็คงต้อง ตั้งต้นใหม่แล้วเดินทางกันใหม่ ในทริปต่อไปครับ วันนี้ก็ ตรงนี้เดินดูแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรส่วนมากจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นโรคซะมากกว่านะครับ วันที่เป็นโรค เดินดูตรงนี้ดูหน่อยนะ โอ้ย ลื่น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  นี่ก็ไม่มีอะไร ก็สรุปว่าภารกิจวันนี้เราล้มเหลวนะครับ ไม่เจออะไรเลย <laughs> ก็ถือว่า เราได้มา ท่องเที่ยวภูเขานะฮะลำธารนะฮะ แต่ ยังขึ้นไปถึงตรงน้ำตก ไม่ได้นะครับเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปแล้วก็หนทางขึ้นไปลำบากมาก ชาวบ้านก็ไม่อยากให้ขึ้นไปนะครับ ก็เลยต้องล่าถอยกลับมานะครับ ก็ เดี๋ยวไว้ อากาศดีๆนะครับ ก็จะ กลับมา ทำทริปอีกครั้งครับ วันนี้ก็ ไม่ได้อะไร ได้แต่ความสนุกสนาน ตื่นเต้น แล้วก็เห็น ธรรมชาติที่สวยงามนะครับ วันนี้ก็จากลากันไปก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับใครมีคำถามหรือว่า ข้อเสนอแนะก็ ฝากคำถามไว้ใต้คลิป ได้เลยนะครับวันนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ